สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลวันนี้พามาเที่ยวจังหวัดตากครับพี่น้องจ๋านู่นบ้านเก่าๆสวยครับพี่น้องจ๋าว้านี่ อันนี้ครับขนมปังหวาน โบราณครับพี่น้องจ๋ากินตั้งแต่สมัยเราอ่อนครับเป็นตั้งแต่สมัยเป็นดรัมเมเยอร์เดินเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะอยู่ที่เนี่ยที่นี่นะนี่ อันนี้รุ่นที่3แล้วครับคุณลุงบอกว่ารุ่นที่3แล้วครับพี่น้องจ๋าโอ้โหคุณยายนี่เสียไปแล้วนะครับ เสียรุ่นไหนครับเนี่ย
ฮะเสียได้ 7-8 ปีแล้ว
คุณยายเสียตอน โอ้นี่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 
นี่นมผิงนมผิงนะโบราณ
นี่ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้ไหมครับคุณลุงมีเบอร์
ครับก็เบอร์โทรอยู่
อะไรครับอยู่นะอยู่ที่ขนมเนี่ยอยู่ที่ขนมเนี่ยคุณลุง
ครับ
082 879 1962โอ้ไม่ใช่ธรรมดานี่ครับพี่น้องจ๋ามีการโฆษณาลงนี่หนังสือที่จังหวัดตากด้วยเลิศนี่ครับพี่น้องจ๋าท่านใดสนใจนะครับ มาสั่งซื้อกันได้ครับพี่น้องจ๋ารับรองความอร่อยต้องกินก่อนเมื่อกี้กินไปละ กินกินกินเดี๋ยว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 มันต้องกินกันอย่างนี้ ขอบคุณครับคุณลุง นี่โอ้โหมันจะต้องใส่กันบ้าบขอบคุณครับ
อร่อยเหมือนเดิม
เหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะครับแวะมานะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมขอให้ร่ำรวยนะครับว้าพี่น้องจ๋าเนี่ยจังหวัดตากครับ ถึงแม้จะอยู่กันแบบเงียบๆน้ำท่วมครับพี่น้องจ๋าเอ็นดูแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับจากผมไปเจอน้อยบ๊ายบาย